คุณแม่เนี่ยเป็นไวทยทองแล้วก่อนหน้านี้คือแบบเครียดกันมากเราเนี่ยรับอารมณ์ตรงนี้เรารับมือตรงนี้ไม่ไหวจริง คือคุณแม่เป็นวัยทองเหมือนกันประมาณ50 50กว่าเนี่ยทุกคนไม่สามารถเลี่ยมได้จริงๆนะคะในเรื่องของปัญหาวัยทองทุกคนจะต้องเจอค่ะเพราะว่ามันเป็นโรคที่มาพร้อมอายุคือเราไม่รู้ตัวเนาะใช่ค่ะต้องรเราพาสังเกตเหมือนเราเจออะไรเราก็เหวี่ยงเราก็หงิดไปหมดนี่ก็อารมณ์ตัวเองไม่ได้อะไรอย่างงี้แต่เราจะรับมือกับมันได้โดยการที่เราดูแลสุขภาพแล้วก็มีโอกาสในการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลแล้วก็ลด แล้วก็พ<ห>อได้มาเจอสินค้าตัวนี้คือแบบมนเค็นอนไรที่ตอบโจทย์ตัวเองมากๆดูจากบรรากาศแล้วมั่นใจมากว่าตัวเนี้ยแก้ปัญหาตรงจุดนี้ให้เราได้ก่อนหน้านี้นนคือหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมให้คุณแม่เนี่ยเยอะมากแต่จะขอบอกเลยว่ากลัว แล้วทีเนี้ยยิ่งจะบอกว่าเนี่ยเป็นหมอของโรงพยาบาลยันทีทําตัวนี้มาเรารู้สึกว่าปอลอดภัยสำหราตัวนี้เนาะก็จะช่วยได้เนาะเพราะว่าอ<ด>ย่างที่คุณหมอบอกว่านอกจากเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนแล้วก็จะมีวิตามินต่างๆที่เข้าไปช่วยบํารุงทําให้เขาเรียกว่าเหมือนฮอร์โมอนเราคงที่<ะ>แล้วก็บํารุงสุขภาพร่างกายของเราไ<ค>ว้ใจได้เลยค่ะเพราะชื่อยันฮีอะการันตีอยู่แล้ว37ปีของโรงพยาบาลเพื่อสุขภาพและความงาม